สวัสดีครับ ลองมาชมรถเข้าใหม่อีกคันนะครับ คันนี้ R1200 GSA นะครับ รถจดทะเบียนปี 2016 ตอนนี้วิ่งมาแล้ว 38,100 กว่ากิโลนะครับ ดูสภาพครับ คันนี้ได้ปี๊บ2ใบนะครับ พร้อมแหลกหลัง แหลกข้างครบนะครับ crash bar นะครับ crash bar ศูนย์พร้อมสปอตไลท์ศูนย์นะครับคันนี้สภาพรถเป็นไงครับ ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับคันนี้ มีการ์ดไฟหน้านะครับคันนี้โทรเทค นี่ ครับ crash bar ไม่มีรอยนะครับ แกนล้อไม่มีรอย สภาพสวยมากครับ คันนี้เป็น GSA ตัว Low นะครับ Low Suspension ปี๊บ2ใบนะครับ สวยๆเลย เอกสารครบพร้อมโอนนะครับคันนี้ ฟังเสียงกันดูนะครับ นะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทุกช่องทางของทางร้านเราเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ